สวัสดีค่ะ Fangkaw นะคะ เป็นหัวหน้าการตลาดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ฟางจะมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์แบรนด์ของเรานะคะ Hedonic S Spa นะคะ ซึ่งมีคุณแพนโบนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีทั้งครีมอาบน้ำเจลอาบน้ำ น้ำมันหอมระเหย เทียนหอม ก้านไม้หอม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า แล้วก็ยังมีในส่วนของลิปบาล์มบำรุงริมฝีปากและอื่นๆ อีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟางจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของเจลอาบน้ำแล้วก็ครีมอาบน้ำนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะของแบรนด์เราเป็นสินค้าขายดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ในส่วนของชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเจลอาบน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ยังมีกลิ่นอ่อนๆของลาเวนเดอร์แล้วก็โรสแมรี่ เป็นเนื้อเจลนะคะ เวลาที่เราอาบน้ำเนี่ย เนื้อเจลสัมผัสที่ผิวกายของเราเนี่ย รู้สึกเลยว่ามันผ่อนคลายสบายผิวมากๆ แล้วด้วยกลิ่นของเขานะคะ หอมอ่อนๆ เราจะรู้สึกแบบว่าสดชื่นมีความสุขทุกครั้งที่อาบน้ำเลย แล้วยังสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแห้งผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้ชิ้นนี้มั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่แพ้นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองค่ะ ชิ้นนี้นะคะช่วยลดความชุ่มชื่นให้กับผิวของเราด้วยนะคะทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ได้ feel แบบอาบน้ำแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ แนะนำเป็นเจลชิ้นนี้ก็ดีเช่นเดียวกันจ้า ส่วนของชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นครีมอาบน้ำค่ะ กลิ่น rose จะออกแนวแบบอ่อนๆ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวแห้งนะคะ สามารถใช้ได้สบายๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้เลยทุกสภาพผิวทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย feel อาบน้ำจะเป็นแนวแบบเหมือนเราทาโลชั่นแต่จริง ๆ แล้วเราอาบน้ำอะค่ะ คือมันรู้สึกแบบผิวนุ่มลื่นนะคะ แล้วแบบช่วยชำระล้างผิวของเราได้อย่างสะอาดล้ำลึกทำให้ผิวของเราเนี่ย สะอาดกระจ่างใสแล้วก็แบบสุขภาพดีนะคะ ฟางแนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลหรือครีม ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ติดใจทุกคนเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่จะเลือกไม่ถูกนะ จะซื้อไปเลยทั้งเจลแล้วก็เป็นครีม ซึ่งสรรพคุณดูแลเดียวกันต่างกันแค่ว่าชอบแบบเนื้อเจลหรือว่าเนื้อครีมเท่านั้นเองสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ในการชำระล้างผิวกายนะคะ แบรนด์ของเรานะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปช่วยดูแลนะคะ ผิวกายของทุกๆท่านเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับหนุ่มสาวยุคใหม่ที่รักผิวอย่างแน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยกับที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย